ครับเราก็มาต่อในช่วงที่2นะครับ ทีนี้ ก็กำลังจะพูดถึงเรื่อง เอาการพัฒนา เซลล์แล้วก็การพัฒนาวินัยตอนนี้ถึงช่วงเด็ก1ปีแล้วนะครับก็เราต้องรู้ว่า อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ทำร้ายตัวเองไม่ได้เบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนคนอื่นไม่ได้ นะจิ้มปลั๊กไฟไม่ได้ตีหน้าระดึงผมยายไม่ได้ หลักการก็คือ0 ถึง 3 ปีเราต้องเห็นตลอดระยะเวลาเราระยะมือคว้าถึง ถ้ามือคว้าไม่ถึง เราจะไป หยุดยั้งเขาทันได้ไงจับเขาก็ไม่ทันใช่ไหมครับเขาจิ้มปลั๊กไฟไปแล้ว นะตอนนี้อีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องจัดสภาพแวดล้อมเพื่อเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากนะอะไรที่เราไม่อยากให้เขา แตะไม่อยากให้เขาหยิบเราก็เอาออกไปเลยจัดสภาพแวดล้อมให้มีความปลอดภัย นะเขาเรียก safety hunter เราต้องสแกนหมดเลยตรงไหนจุดไหนไม่ปลอดภัยต้องจัดการให้หมดเอาออกให้หมดของที่เล็กกว่าปากเขาเอาออกให้หมดไม่งั้นเดี๋ยว หยิบมาปั๊บเราเผลอ ใส่ปากติดอารมณ์นี่เสียชีวิตตายเลย นะอันนี้ต้องจัดสิ่งแวดล้อมตั้งแต่เขาเริ่มเอื้อมมือได้ตั้งแต่6 เดือนแล้ว นะ เพราะฉะนั้น ในส่วนที่ภาษาอารมณ์เนี่ยสมมุติว่า เราจะสอนภาษาอารมณ์เนี่ยเราสอนกันเป็นไหมครับ นะ เช่น ถ้าเด็กยืนตัวสั่น เด็กเขารู้ไหม ว่าเขาปวดฉี่เกิดมาเขารู้ไหมครับ เนาะเกิดมาก็ไม่รู้ว่าปวดฉี่หรอกใช่ไหม พอเขายืน แต่เรารู้ไหมถ้าเราดูกับเขาตลอดเวลาเรารู้นี่ท่านี้มันคืออะไรใช่ไหมสมมติยืนบิดไปบิดมาอ๋อปวดฉี่เราก็บอกเลยก็เหมือนเราสอนปากกาเนี่ยเราก็ต้องหยิบปากกามาแล้วก็ต้องชี้ที่ปากกาแล้วก็บอกว่านี่ปากกาปากกาปากกาเขาก็เห็นภาพปากกาเห็นนิ้วเราชี้ที่ปากกาได้ยินเสียงคำว่าปากกานะ ภาพมันก็เข้าไปที่ตาเข้าไปที่สมองส่วนท้ายทอยนี่เสียงมันก็เข้าหูแล้วก็เข้าไปสมองส่วนทัดดอกไม้นี่นะแล้วมันก็ไปรวมกันข้างบนนะมันก็ encode คำว่าปากกา เด็กก็จำได้ว่าไอ้นี่ปากกาต่อไปพูดเราพูดบ่อยๆบ่อยๆพอศัพท์เขาเพียงพอเขาก็จะหลุดออกมาคำว่าพูดออกมาคำว่าปากกา ทีนี้เหมือนเด็กยืนบิดเนี่ยเรารู้ว่าเขาปวดฉี่แล้วก็บอกว่าอ๋อปวดฉี่ใช่ไหมลูกก็คือเป็นกระจกให้เขาเนี่ยสะท้อนอารมณ์เขาเลย เหมือนกระจกวิเศษบอกข้าเถิดใคร ค่าอารมณ์อะไรบอกทีนะใช่ไหมไม่ใช่ค่างามเลิศในปัตตภี เราก็ต้องเป็นกระจกสะท้อนให้เขาว่าอันเนี้ยมัน เรียกชื่อว่าอารมณ์อะไร เรียกแล้วจะทำยังไงเช่น อ๋อสมมติเขาปวดฉี่เอาปวดฉี่ใช่ไหมลูกปวดฉี่แม่ก็เขาก็รู้แล้วอันนี้เรียกว่าปวดฉี่ปวดฉี่แม่พาไปฉี่ในห้องน้ำ เขาก็จะจำได้ว่าอ๋อถ้าเขาปวดฉี่มันเรียกว่าปวดฉี่แล้วแม่จะพาไปฉี่ในห้องพอต่อมาเขารู้สึกนี้เขาก็จะพูดคำว่าแม่ปวดฉี่ เราก็พาไปฉี่ในห้องน้ำมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นต่อไปเขาก็จะ มีอารมณ์อะไรเขาก็จะบอกเช่นเวลาเขาโกรธแล้วก็บอกว่าอ๋อแม่รู้หนูโกรธโกรธใช่ไหมลูก โกรธมากอดกันแม่กอดใช่ไหม เขาก็รู้แล้วต่อไปเขาก็รู้ว่าอันเนี้ยเขากำลังรู้สึกอารมณ์โกรธนะ ยกตัวอย่างถ้าเราฝึกภาษาอารมณ์เสร็จเนี่ย สมมุติว่า ลูกของอาจารย์ผมนะ ชื่อน้องอะไรเอาสมมุติหลานผมกันก็แล้วกันนะหลานผมชื่อติตานะ ตอนนี้เราก็บอกว่าอ๋อโกรธใช่ไหมลูกโกรธมาคุณตากอดเนาะสมมติเขาคุยกับแม่เขาเอาโกรธใช่ไหมลูกเอามากอดมาแม่กอดไหม พอเขาโตขึ้น เป็นพี่ใหญ่แล้วน้องมาแกล้งพี่ติตา พี่ติตาก็จะบอกว่าน้องอย่ามาแกล้งพี่ติตานะ พี่ติตาโกรธแล้วนะ น้องอย่ามาแกล้งพี่ติตานะพี่ติตาโกรธมากขึ้นแล้วนะ น้องมาแกล้งอีกพี่ติตาโกรธที่สุดแล้วนะ พี่ติตาจะบอกว่าเขารู้สึกยังไง เขากำลังโกรธโกรธมากขึ้นโกรธมากที่สุดแต่เขาบอกอารมณ์เขาโดยใช้คำพูดเขาจะไม่ทำร้ายน้อง เขาจะ ระบายอารมณ์เขาโดยใช้คำพูด ยกตัวอย่าง คุณแม่เดินไปเห็นของ ลดราคา ทำไง บางคนก็เห็นปั๊บก็ปรี่เข้าไปซื้อเลย กลับมาลืมนึกไปโอ้เสื้อผ้าเต็มบ้าน แต่ถ้าเราบอกอารมณ์ตัวเองว่าเห็นแป๊บ เห็นใช่ไหม อ๋ออยากได้อยากได้อยากได้บอกพูดในใจนะครับไม่ต้องไปออกเสียงข้างนอกเดี๋ยวเขานึกว่าบ้า อยากได้อยากได้อยากได้ มันก็จะดึงถ่วงเวลาไว้ สมองส่วนอารมณ์ ก็จะถูกดึงถ่วงเวลาไว้ นะ ทำให้สมองส่วนคิดเนี่ยทำงานทัน ที่จะ มาควบคุมสมองส่วนอารมณ์ ให้คิดก่อนทำคิดก่อนซื้อ เช่นลูกผมเนี่ย ตอนเขาอายุ3 ขวบ ไปที่มุกดาหาร เขาก็เห็นของที่มุกดาหารนะมันของเล่นมันเยอะเนี่ยบอกพ่ออยากได้ อยากได้นี่ผิดไหมท่านว่าผิดไหม อารมณ์นี่มันเหมือนปวดฉี่อ่ะใช่ไหมมันไม่ได้ผิด นะแต่เพียงแต่ว่าเราจะจัดการอารมณ์อย่างนั้นได้ไงนะก็ให้เขาพูดออกมาถูกต้องแล้วพ่ออยากได้ใช่ไหม เราก็ฝึกให้คิดก่อนซื้อเลยคิดก่อนทำเลยอ้าวคิดสิลูกมันก็งงเนาะ งง อ่ะ ราคาเท่าไหร่เราก็ถามนำเขาก็ตอบว่าเท่าไหร่ละพ่อ500แพงไหม แพงแพงในตุ๊บตับเอาไหมแพงตุ๊บตับไม่เอา เพราะว่า แม่เขากรอกข้อมูลมาตลอดถ้าของแพงไม่ซื้อ คุณแม่เขาเนี่ยซื้อเสื้อเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยไปซื้อ มันมีตลาด